เอาเดินไม่ยากหรอกเดินมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เช้านี้หนูไอจีกับคุณแม่จะมาตัดกล้วย กล้วยก็อยู่สูงสูง สูงสูงเบิ้ง ป้ากระหกก็คืออยู่ประเด็นลงมาถาง
กล้วยสูงคนกระเตี้ย
อันนี้เขตบริเวณเอ่อบ้านพักโรงเรียนจ้ะโอ้ย What is this
มากนะน่ะ
หมากอีหยังหมากตะลิมปิง หนูเก็บมาแต่ใส่อ่ะ อยู่หน้าบ้าน โอ้เอาเบิ่ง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 ซองเบิ่งกล้วยเฮาก่อน
เทมาจากหน้าบ้านเทมาจากหน้าบ้านต้นข้าว
อ๋อเก็บมาจากหน้าบ้านนี่นี่เด็กกล้วยเฮา โอ้เบิ่งสิเบิ่งว่าเครือใหญ่ขนาดใดเครือบักใหญ่มันสุกคาเครือแล้ว
หนูจะลองทดสอบว่านก นกจะกินไหมเนี่ยหนูต้องเหยียบดีกว่า
เออ เอาไว้ให้นกสิวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนกเอาอย่าไป มาฟันฝั่งนี้ต่อ มาฟันฝั่งนี้ก่อนไม่งั้นมันจะล้มเอียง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 โอ้
แม่
ได้กินบ่เนาะโอ้
แม่
ตัดกล้วยโอ้ what is that? This is a leaf. เออเบาๆอ่า เป็นจีไดบ่ลงจอย ฟันละไก่
อันนี้เป็นฟางสำหรับนกแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้
ไว้ให้นกกิน
อีนกจะได้ตกใจ
ไว้ให้นกกิน อ้าวทำไมลูกมัน แล้วก็ดึงต้นมันให้ต้นมันหล่นลงมาตรงนี้เนี่ยป่า
โอ้มันดึงได้เลย
ฟันให้มันขาดก่อน
แม่แมวขาหนูรู้แล้ว
ให้ต้นมันชะลูดลงมาฮะ
แม่ หนูรู้หนูรู้แล้วหนูมีวิธีแล้ว เอานี้มาทำเป็นจาน แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยอา
แล้วก็ผลักต้นมัน
หาร
ผลักให้มันออกจาก กินยากกินซ่าพะโลกินกล้วยก็ดี
แม่แมว
โอ้ ขา
มานี่
อย่าเพิ่งก่อนรอรอกล้วยเราก่อนรอรับกล้วยก่อนรอรับกล้วยก่อน
แล้วทำไมกล้วยเรามันเขียวเออเซอร์เนี่ย
เออ <laughs> ดูกล้วยเรามันเขียวเออเซอร์อยู่
เครื่องติดแล้ว
ดู ติดแล้วบอกดันดันต้นมันลงดันต้นมันลงให้ต้นมันไหลลงมาเนี่ยแล้วแล้วทีนี้มันก็จะไหลลงมาด้วยกัน
เครื่องผู้ใดวะเนี่ย
อะไร
นั่นแหละดึงต้นลำต้นออกให้มันไหลลงมาข้างล่างเนี่ย
อืมขา
มันถึงจะ มันถึงจะได้
มันขาดเลย
หั่นให้มันขาดแล้วก็ผลักมันออก โอ้ ฟันตรงนั้นไม่ได้หรอก
น้ำกล้วยอะพี่
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เออเอออีหยังกัดขาอีแม่ ต้นมันใหญ่มาก
อืม
ฟันฝั่งนี้ด้วยสิ ฟันฝั่งทางตรงข้ามกัน
ดูแล้วดูแล้วค่อยๆกินไปเรื่อย
ค่ะค่ะ
หนูไม่มีทางที่จะไปตรงนี้แล้วว่า
กระโดดข้ามไปเลยค่ะอันนั้นมันน้ำเครื่องซักผ้า กระโดดข้ามไปเลยจ้ะ
แต่มันไม่ได้อะเดี๋ยวจะกระโดดแบบนี้ไม่ได้
อืม ได้กินปะนอ
หนูทำได้แล้ว
โอ้เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวหนูมานะรอแป๊บ
จ้า เอา เบิงเบิงเบิงว่าสิได้กินอยู่บ่ สู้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  ยังไม่ลงทางนั้นยังไม่ขาด <laughs> บักกล้วยก็ไม่ได้กิน โอ้ นั่นไงมันขาดแล้ว อ่าอ่าเอาลงไป ดึงมันลงมา มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ต้นมักมีเฮา ต้นมักมีเฮานี่ก็ฟันมันออกเลยดีบ่ เดี๋ยวมันก็จะต้นใหญ่ ลำบากอยู่ อ้า
พอดี
พี่จีจี พอดีเลย ฟัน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  <laughs> ฟันฟันโอ้ยกระรอกกินแล้ว กระรอกกินมันแล้ว พอดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อน